ธุรกิจมืดเว้ย ธุรกิจมืด เตาถ่าน เฮ็ดเตาโคลนมื้อนี้ กำลังเรียงฟืน กำลังเรียงฟืนเว้ย ก่อไฟย้อนลงมา บ่าวคนบาทกำลังเรียงฟืน ฟืนไม้เค็งหรือไม้ยีเฮาเองเว้ย เออ ตีหมา อย่าตีมัน มันเจ็บนั่น
หาฟืนสั้นมาใส่อีกนำ
เออ
เร็วๆ เร็ว
MS 180 เฮ็ดเตาโบราณพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเตาขุม เอ้ย บ่แม่นเตาขุม โทษ เตาโบราณนะ เตาใส่โคลนโปะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลำเก่ามันพี่น้อง สับบ่อนเก่า ไม้เค็งเลยพี่น้องเอ้ยนะ กำลังเรียงไม้ขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ กำลังสิใส่ ตัดฟืนใส่พี่น้อง ไม้เค็ง ไฮ่สวนมันพ่อใหญ่เอ๋อพี่น้อง เต็มอยู่มันละ นี่ละกองฟืนพี่น้อง เตาหลุมโบเลยพี่น้องเอ้ย เตาหลุม บ่จักแนวแก้ไขเลย ก็เลยสร้างเตานี้แทนพี่น้อง โบเลย <laughs> เป็นไงเด้เนาะ นี่พี่น้องก็ไม้เค็ง แต่เมื่อวานนี่เฮาตัด เฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาขน มาแก่พี่น้อง ไม้เค็ง ใส่เตาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เตามื้อนี้ใส่เตาโบราณเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาขนใส่เตาโบราณมา บ่ได้ใส่เตาหลุมเด้ชุดนี้ สร้างเตาใหม่พี่น้องเอ้ย เตาหลุมมันบ่พอลูกค้าพี่น้องเอ้ย ออเดอร์สั่งมาหลาย บ่าวคนบาทเพิ่นกำลังขนไม้ขึ้น ไม้หยังน้อนี่เนาะ ไม้หยังนี่ ไม้เค็งเด้อพี่น้องเด้อ ปวกกิน เดี๋ยวเฮาสิหามช่อยเพิ่นก่อนจะเข้า เอาเลยไป เอา เพิ่นกำลังแบกไม้ขึ้นรถอีแต๊กเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่นะ หลายท่อนเติบพี่น้อง บักต้นเค็งพี่น้องเอ้ย หรือต้นยีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เออ ต้นยี นี่นะ เห็นบ่เงามันพี่น้อง ใต้โคนมันเห็นบ่ โคนมันพี่น้อง หรือเงาไม้นั่นเองเนาะ เห็นบ่ บักเมื่อวานนี่ เจ้า MS 180 พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนบัก มาถ่ายตอนขน ตัดไม้ใส่เตาโบราณนะพี่น้องเด้อ เออ เออ เนี่ย บัดที่นี่เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปก่อนบัดนี้ ไปขนไว้เตา คนมากำลังสตาร์ทรถ รถอีแต๊กเฮาพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ไม้เค็ง แก่ใส่เตา บรรยากาศอยู่สวนไฮ่สวนมันพี่น้องเอ้ย มีฮอดกล้วย พู้นมาไกลๆ หนึ่งต้นกล้วย พี่น้อง เห็นบ่ ซูมลงไป ป่ากล้วยเห็นบ่ เตาก็อยู่พุ้นแหละเตา เห็นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เตาถ่านอยู่หั่นละ ควันกุ้มกีบอยู่ สามคืนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ คนบะเพิ่นกำลังเอาอีแต๊กไปแก่ไม้มื้อนี้ เมื่อยเด้ ยกไม้ซอยเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้อง เข้ามาเบิ่งอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวดงใหญ่นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดหมากกระดิ่งและกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ ครับ มันจะได้อัปโหลดนั้น เอ้ย อัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้นเพิ่นกำลังแก่ไปเตา เดี๋ยวพี่น้อง ดิน เอ้ย ต้นไม้บ่าวดงใหญ่พี่น้อง ยังหลายเติบพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดทั้งปีบ่เบิดพี่น้อง ไม้เค็ง เผาถ่านทั้งปีพี่น้องเอ้ย ของน้องชายเด้อพี่น้องเอ้ย ของบ่าวแซม ไม้ยังหลาย ไม้เค็งไม้หยังพี่น้อง เอาทั้งปีปีนี้ มาฮอดเตาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หม่องเฮาสิเฮ็ด พ่อใหญ่เอ๋อลาวกำลังขนไม้ลงพี่น้อง ใส่ส้งขาสั้นได้มื้อนี้ กับพ่อคนบาท เตาพวกเฮาพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบได้เตาพี่น้อง ใหญ่เติบนี่ เตา สิได้เอิ้นถามบ่คนบาทว่าเตาเก่าเพิ่นได้จักสอบ ประมาณ 50 สอบพี่น้องเด้อ ไอ้สอบปลาดุก อาหารหัวอาหารปลาดุกนะพี่น้อง เตาโบราณเฮา เห็นบ่พี่น้อง ใส่มื้อนี้อาจสิเต็มแหละ เพราะว่าหม่องจุดไฟมันพี่น้อง เห็นบ่ โบเลยเห็นบ่ จุดโอบ เฮาก็ปั้นเตาแล้วก็โอบขึ้นให้มันสุดโลดพี่น้อง มันก็สิได้หลายเติบเลยเนาะ ถ่ายเบิ่งแบบจะๆ ขอโทษเด้อ ลายตาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นเขาเจ้าขนไม้นะ เอาเปรียบหมู่บ่าวดงใหญ่บ่ซอย หากไปขนขึ้นรถอยู่ว่างหันหน่อยหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เตาหลุมของเฮาก็ยังคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง โบลงคือเก่าเด้อ เตาหลุมเด้อ โยดลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะ โยดเลย สิได้ถมจักหน่อยก็น่าเตาหลุมนี่ก็เลย คลิปนี้สิได้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถมเตาหลุมก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งบัดเฮาปั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาฟางมาพร้อมพี่น้อง ฟางเพื่อเฮาสิปั้นเตา เห็นบ่ กองเฟืองนะพี่น้องเอ้ย เอาไปละบัดนี้ ถ้าชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้